สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อุ๋ยทัศลินพันแพรค่ะ
พี่ปุ๋ยอนุรียนินบนค่ะ
พบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ กับรายการ
ในรายการ
Beauty Today ค่ะวันนี้นะคะแน่นอนค่ะต้องเป็นเรื่องความสวยความงาม
Beauty Today ค่ะ
แล้วก็เทคนิคการแต่งหน้าดีๆ ค่ะ วันนี้ตอนอะไรดีพี่ปุ๋ย
นี่เลย
อะไรฮะ
ใครที่พลาดไป
พลาดเรื่องอะไรคะพี่ปุ๋ย
สักคิ้ว
อ๋อสักคิ้ว นี่มีช่วงหนึ่งเขาฮิตใช่ไหมหลายสิบปีก่อนเขาฮิตมากสำหรับการสัก
อ๋อ ใช่ แล้วก็เป็นสีน้ำเงิน
ใช่ คือต้องเน้นเข้ม เน้นชัด เขียวเขียวน้ำเงินน้ำเงินดำดำ
สูงข้างต่ำข้าง
นะฮะเมื่อก่อนอาจจะฮิตแถมอะไรคะ
บางคนได้แถม มีสองหาง
มีสองหางทำไมมีสองหางอะ
คิ้วจริงกับคิ้วสัก
ซ้อนกันอยู่
คิ้วจริงตกไง
ค่ะ
คิ้วสักยกขึ้นเป็นโทเว เลยได้มาสองหาง
อ๋อ พอวันหนึ่งคิ้วจริงขนยาวออกมาปรากฏกลายเป็นหางคู่เลย
ใช่
อันนี้คือในกรณีที่สักไปแล้วนะคะ
สักไปแล้ว
บางคนเนี่ยสักได้โอเคก็โอเคไป แต่พอยุคสมัยเปลี่ยนนะคะ เรื่องของแฟชั่นไม่มีวันหมดใช่ไหมมานะยุคนี้เนี่ยเขาก็มีคิ้วสามมิติ
ใช
ใช่ไหมพี่ปุ๋ยก็จะสักเป็นเหมือนเห็นเป็นเส้นๆเหมือนคิ้วจริงนี่แหละ
่
แต่ก็มีโอกาสพลาดได้เหมือนกันบางทีถ้าพลาดไป
ใช่ ทุกอย่างพลาดได้หมด ถ้าเกิดช่างไม่มีฝีมือพอ
จริงๆ ถ้าเกิดว่าจะต้องสักคิ้วเราอยากจะสักจริงๆอ่ะพี่ปุ๋ยมีอะไรแนะนำไหมคะ
ให้ช่างแต่งหน้าที่เราเคยแต่งประจำแล้วเขียนคิ้วสวย
ค่ะ
เขียนไปเลย
เขียนก่อนเลยนะ
เขียนไปเลยอย่างเงี้ย ไปถึงก็สักจิ๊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 กตามแนว
อยากจะได้คิ้ว ตามที่เขียน
อย่าไปออกนอกแนวของฉันนะ
อ๋อ
แล้วก็สี
ค่ะ
โทนธรรมชาตินิดนึงเป็นน้ำตาล
ไม่ได้เอาเข้มมาเลย
อย่ามาเป็นตะไคร่น้ำจับ
นะคะอันนั้นคือในกรณีที่เตรียมตัวก่อนแต่ถ้าบางรายคือพลาดไปแล้ว
ใช่ ไม่รู้ตัว
หรืออาจจะอยู่ในยุคที่ไม่ได้ใช้การสักนี้
ยุคหิน
<laughs> ใช่ไหมแล้วมันยังไม่ได้ลบเลยเพราะสักนี้มันจะอยู่ตลอดไปนะคุณผู้ชม
ลบไม่ได้มันเจ็บ
นั่นน่ะสิถ้าลบเขาต้องทำยังไงนะคะสักลงมาอีกเหรอคะ
ใช่เป็นเลเซอร์
สักสีเนื้อลงไปอีก
ซึ่งจะเจ็บ คือทำให้มันลอกหลุดออก
นะ แต่วันนี้ค่ะในรายการของเรา Beauty Today มีทางแก้ที่ไม่ต้องเจ็บตัวด้วย
เรามีเวทมนต์
โอ้โห ทำอย่างไรดีอ่ะ
ติดตามดูเลยวันนี้
ต้องเตรียมอะไรบ้างไหม makeup เดิมๆที่เคยมีอยู่ใช้ได้ไหม
นั่นแหละ
นั่นแหละนะคะ
นั่นแหละ
<laughs> ใครนะคะที่พลาดไปแล้วในเรื่องของการสักคิ้ว อยากจะให้คิ้วเนี่ยกลับมาสวยเหมือนเดิม จะกลบจะลบอย่างไรนะคะ ช่วงหน้าต้องติดตามกันเลยทีเดียวนะคะ วันนี้พักสักครู่นะคะพี่ปุ๋ยไหนดูคิ้วพี่ปุ๋ยซิว่าสวยได้รูป
ยกแล้วด้วย
ยกแล้ว